มาดูกันว่าแฟนๆ จะให้กี่คะแนนนะคะสำหรับรูปนี้ของ LISA ที่เพิ่งปล่อยออกมาจากกล้องฟิล์ม ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ต้องบอกเลยว่าบลิงทั่วโลกต่างพากันทวิตข้อความ หลังจากที่ลิซ่าBLACKPINK ไอดอลเกาหลีชาวไทย ได้เดินทางไปปารีสประเทศฝรั่งเศส และถึงแม้ว่าจะเกิดกระแสขึ้นมาบ้าง แต่ก็ดับความหัวร้อนได้ดีเลยล่ะค่ะ เพราะ LISA นั้นเธอได้อัปเดตชีวิต ตอนที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสอย่างรัวๆ แถม LISA ยังได้เจอคุณแม่ ที่ไม่ได้เจอกันมานานกว่า สอง ปี ต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และล่าสุดในอินสตาแกรมของ LISA เธอก็ได้โพสต์ภาพอีกเซตหนึ่ง ซึ่งเป็นภาพถ่ายวิวเมืองปารีสในที่ต่างๆ ที่มาจากกล้องฟิล์มที่มีทั้งภาพตึกภาพทะเล และบอกเลยว่าหลังจากที่บรรดาแฟนคลับได้เห็นภาพเซตนี้ต่างก็รอลุ้นว่า LISA นั้นจะออก photobook ออกมาขายอีกหรือไม่ เหมือนในวันเกิดที่ผ่านมา photobook ของ LISA นั้นได้กระแสตอบรับอย่างดีเกินต้านเลยล่ะค่ะ